ครับก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆมิตรรักนักสะสมนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องคนส่องเหรียญ channel นะครับสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับช่องคนส่องเหรียญจะพาเพื่อนๆนะครับมาทำความรู้จักกับ เหรียญชนิดหนึ่งบาทนะครับ ซึ่ง มีการถกเถียงกันนะครับเกี่ยวกับเหรียญ ที่มีลักษณะแบบนี้นะครับสร้างขึ้นมาสองบล็อกนะครับเราไปดูว่า เหรียญที่มีการ สร้างขึ้นมานะครับ เป็นสองลักษณะนะครับเรียกว่าสองลักษณะแล้วกันนะครับ หรือที่เรียกกันใน ของ กรมธนารักษ์นะครับก็คือ สร้างขึ้นมาสองบล็อกนะครับ รวมแล้วนะครับมีจำนวนการผลิตที่รวมนะครับ แต่แต่ยังไม่รู้ไม่ทราบว่าข้อมูลที่ว่า เหรียญ ของทั้งสองชนิดนี้นะครับ แบ่งแยกกันผลิต มากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ว่าเขาผลิตออกมารวมกันทั้งหมดนะครับ มาดูจำนวนการผลิตครับว่า เหรียญปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับชนิดหนึ่งบาทนะครับ ซึ่ง มีจำนวนการผลิตนะครับรวมทั้งสองบล็อกนี้นะครับอยู่ที่ สองร้อยสามสิบห้าล้านหกแสนสองหมื่นสามพันเหรียญนะครับ สำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับ เรามาดูกันว่า เหรียญไหนนะครับที่ สร้างขึ้นมานะครับ ก็คือ เลขหกนะครับเลขหกม้วนเล็กกับม้วนใหญ่นะครับ เรามาดูกันว่า ลักษณะแบบไหนนะคือม้วนเล็กม้วนใหญ่นะครับ ตามมาครับ ตามมาส่องกันนะครับ นะครับ อย่างที่ เพื่อนๆเห็นนะครับตรงนี้นะครับ นี่ก็คือเหรียญ ม้วนเล็กนะครับม้วนเล็ก นะครับ นี่คือเหรียญม้วนเล็ก ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับเรามาดูม้วนใหญ่กันครับ ม้วนใหญ่ม้วนใหญ่ เลขหกม้วนใหญ่นะครับ นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับลักษณะนะครับ ม้วนเข้าไปด้านในนะครับนี่คือม้วนใหญ่นะครับ นะครับหัวจะถูกม้วนเข้าไปข้างในนะครับ แต่ม้วนเล็กนะครับมันต้องมาเทียบกัน นะครับ ก็จะมีแค่จุดนะครับเหรียญ ซ้ายมือนะครับซ้ายมือ ที่ทำเป็นลายๆนะครับ เบอร์นะครับเบลอดูมันเบลอ เหรียญนะครับอ่า อ๋อโอเคครับ ผมหมุน หมุนเลนนะครับหมุนเลนผิดทางนะครับโอเคนะครับ นะเห็นได้ชัดนะครับด้านซ้ายมือคือม้วนเล็กนะครับ อ่าขวามือขวามือจะเป็นม้วนใหญ่นะครับ นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จับขึ้นมาทีละเหรียญแล้วกันนะครับ วิธีการดูนะครับก็ไม่ยากนะครับตามที่ ผมได้นะครับ ก็ดูตามไปนะครับว่า แบบไหนนะครับ นะครับ นี่คือม้วนเล็กนะครับม้วนเล็ก ไม่ต้องส่องนะครับก็ดูออกมันทำให้เลน ไม่นิ่งนะครับ เนี่ยม้วนเล็กนะครับ ม้วนเล็กนี่ครับหกม้วนเล็ก ม้วนใหญ่ตัวนี้นะครับ นะครับ จะเห็นชัดเจนนะครับถ้าเป็นม้วนใหญ่นะครับ หัวจะขอดเข้าไปข้างในนะครับ วนเข้าไปข้างใน นี่คือม้วนใหญ่ นะครับ นี่คือม้วนใหญ่ ม้วนใหญ่นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นหัวม้วนใหญ่เหมือนกันนะครับ ถามว่าเหรียญสองบล็อกนี้นะครับ เหรียญไหนที่ผลิต มากกว่ากันนะครับ ก็คือม้วนใหญ่นะครับ เหรียญที่ม้วนใหญ่นี้นะครับ จะมี การสร้างเยอะกว่านะครับแต่ไม่ทราบจำนวนเยอะกว่ามากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ที่เขาหา มีการเก็บสะสมนะครับ ก็คือ หาเก็บม้วนเล็กนะครับ นะครับม้วนเล็กที่ไม่มีหัวนะครับอ่าเอาเป็นว่าม้วนเล็กที่ไม่มีหัวนะครับ จะขีดเฉยๆนะเป็นขีดแบบนี้เฉยๆนะอันนี้คือม้วนเล็กนะครับ นะครับ นี่คือเหรียญ หนึ่งบาทนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับ แต่ที่นักสะสมนะครับตามหากันณปัจจุบันนี้ก็คือ ปีพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบเก้านะครับ ซึ่งปีสองเก้านะครับทางช่องก็ยังไม่มีมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับแต่มีบางคนเขามาขายให้ผมนะครับ ราคาสูงเกินนะครับ ก็เลย หาดูเพื่อนบางคนนะครับที่ ได้นำมาเสนอให้ผมนะครับ ก็กำลังนะครับหาคิวลงอยู่นะครับว่า จะ รับแบบไหนดีนะครับเพราะว่าตามสภาพเหรียญนะครับ สภาพการใช้งานปีสองเก้านะครับ ผลิตแค่สี่ล้านสองแสนเหรียญนะครับสำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบเก้าครับเหรียญที่ติดอันดับหนึ่งนะครับเป็นเหรียญอันดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวถ้าทางช่อง ได้นะครับได้เหรียญปีสองเก้ามาจะนำมาให้ เพื่อนนะครับได้รับชมนะครับพร้อมๆกันนะครับถือว่าเป็นเหรียญที่หายากจริงๆนะครับปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็ ขอจบการรีวิวนะครับเหรียญ ชนิดหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับม้วนเล็กม้วนใหญ่นะครับบางคนก็สับสนนะครับว่าอันไหนม้วนเล็กไหนม้วนใหญ่ก็เข้ามาดูในคลิปนี้ครับก็จะสังเกตเองได้เลยนะครับ โดย สังเกตตาม ที่ช่องคนส่องเหรียญได้ ส่องให้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็ ฝากนะครับมิตรรักนักสะสมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับ ได้ทำคลิปดีๆนะครับคลิปวิดีโอดีๆมาให้ เพื่อที่จะเป็นข้อมูลนะครับในการสะสมเหรียญของ เหรียญแต่ละปีพศนะครับ สามารถที่จะ เข้ามานะครับติชมนะครับเกี่ยวกับ ข้อมูลเหรียญได้เลยนะครับหาก ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยในหน้าที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ทางช่องก็ขอ ปิดนะครับการรีวิวเหรียญในคลิปนี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ